เอาละครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟตามคำบอก EP <laughs> ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโอ้ไม่ได้ทำมาเป็น 3 อาทิตย์แล้วนะ2 อาทิตย์ ลงไปไม่รู้ยังจะมีคนดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับที่ยังรอคอยกันอยู่นะ ซึ่งคลิปนี้นี่หายไป 3 อาทิตย์เลยนะ จาก Mugen ล่าสุด แล้วก็ จากธนมวยปั้มก็ 2 อาทิตย์นะโอเค ก็ตอนนี้ YouTube อะคลิปน่าจะมาประมาณอาทิตย์ละครั้งแหละ ดูทรงแล้วนะตอนนี้น่าจะอาทิตย์ละครั้งนะ จะลงถี่เหมือนเมื่อก่อนไม่น่าจะได้และไม่น่าจะไหว ก็ โอเค เดี๋ยวไปดูคู่แรกกันเลยนะ ไม่ได้ทำนานลงไป วิวจะเท่าไหร่วะเนี่ย เอาละครับ แล้วก็คอมเมนต์จากคุณ 1408 TV ครับ อิชิกิ เจอกับมุซันกับซูคุนะครับ ก็คือ อิชิกิที่โดนอัดเละไปในคลิปที่แล้ว ต้องมาเจอกับ1 รุม 2โอ้โห แล้วมุซันกับซูคุนะนี่ก็ไม่ใช่แค่ขี้ๆนะ นี่ครับ มุซันดูดเลือดอิชิกิไปแล้วก็ซูคุนะมาเตะใส่อิชิกิ เอาวะ เอาวะ อิชิกิ เดี๋ยว เฮ้ย มันปล่อยเหล็กดำใส่ ไอ้เหล็กดำ อันนี้มันเหล็กดำอันเดียวกับ ของเพนในเรื่อง Naruto ปะ ผมไม่ได้ดูโบรูโตะนะ ซึ่งเอ้า
残念だが、
อิชิกิครับเก็บ 2เลยว่ะ
お前の賭けは失敗だったようだな。
เอาว่ะ คือผมไม่ได้ดูโบรูโตะผมไม่รู้เหล็กดำมันคือเหล็กอันเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
お前に
ซึ่งมันก็น่าจะอันเดียวกันหรือเปล่าครับตรงนี้ เหล็กไอ้ที่มันเป็นแท่งแบบที่มันดูดที่เสียบแล้วมันจะกะมันไม่ออกใช่ไหมแล้วโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นๆอิจิกิโผล่มาซูคุนะที่โหดครับด้องไปแล้วนะ โอ้โห
お前に
เอาว่ะแล้วเหลือมุซันคนเดียวครับ มุซันที่เป็นแชมป์ไวร้ายตอนนี้เจอกับอิจิกิ
前だ。
โอ้โห โอ้ไอกล่องเคี้ยนี่มันผนึก Naruto ไว้ปะใช่ปะ โอ้โห เดี๋ยวเก็บ2เลยว่ะ
お前の賭けは失敗だったよ。
โอ้โห อิชิกิครับอย่างโหดเฮ้ยเห็นมันโดน Naruto โหมดเบริออนอัดไปในคลิปที่แล้วนึกว่ามันจะอ่อนนะ ที่จริง Naruto มันโหดไป <laughs> โอเคครับ ก็ไอ้กล่องตะกี้นี่คือกล่องที่มันผนึก Naruto ไว้ผมไม่รู้มันกล่องอะไรนะ เพราะว่า ไม่ได้ดูโบรูโตะแล้วอ่ะ ดูแต่ Naruto โบรูโตะมันกากอ่ะ ไม่อยากดู <laughs> ดูแต่คลิปที่เป็น YouTube อ่ะ โอเค ก็จบกันไปครับ อิชิกิก็กลายเป็นว่าเราก็ได้ตัวอีกหนึ่งตัวที่เก่งพอสมควรนะ อิชิกินะ ผมว่าพอๆกับ dio k1 เลยแหละ แค่มันไปเจอ Naruto ที่มันโหดเกินไป <laughs> โอเค เดี๋ยวก็จบไปสำหรับคู่แรกเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่2กันต่อเลย เอาละครับ แล้วก็คอมเมนต์จากคุณแซกโลใช่ไหม โกคูร่างโหดสุดครับ เจอกับไซตามะร่างโหดสุดนะ โกคูร่างโหดสุดผมก็นึกถึงโกคูเทอร์เรอร์อย่างเดียวครับ ตอนนี้เจอกับไซตามะมาดูกันว่าใครจะชนะไปได้นะ ซึ่งไซตามะเปิดมาด้วยอุกกาบาตก่อนเลย โอเค โอเค อย่ามาตกใส่เมืองของกูนะ ไป โกคูเทเลอร์ว่าไง โอ้โหโอ้โห ผมว่า คุณว่ามันจะต่อยกันตายไหม มันอาจจะมีโอกาสนะ ถ้าไซตามะต่อยโดนอะ โอ้โหแต่ว่าเหมือนคนที่โดน damage จะเป็นไซตามะนะแต่มันก็เลือดไม่ลดอยู่แล้วไซตามะ You're not gonna fall on my song เอาอีกเอาอีก ไอ้เชี่ยไอ้กฟูเฮอร์เลอร์แม่งก็แหกปากอย่างเดียวเลย โอเคให้เวลา2 นาทีนะคู่นี้ ผมว่า มันจะจบได้ไหมอ่ะก็คือตอนนั้นโกคูเทเลอร์ชนะ dio k1 ได้เหมือนเมื่อมีคนบอกว่ามันจะเปิดประตูมิติก็ต่อเมื่อไอ้นั่นอะเลือดมันต่ำกว่า 25% ป่ะใช่ไหม ซึ่งจังหวะเนี้ย มันไม่น่าจะต่ำกว่าเพราะว่าไซตามะมันตัว one shot อะ แล้วมันไม่ใช่ตัวที่โจมตีต่อเนื่องจนที่จะทำให้โกคูเทเลอร์โดน damage ได้อะ แต่ผมว่า ถ้ามันไม่สแปมไอ้ท่า ถ้ามันไม่สแปมไอ้ท่าอุกกาบาตเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสชนะอยู่นะไซตามะ เราดูกันไปเรื่อยๆฮะยาวๆคู่นี้ผมว่ามัน มีโอกาสอยู่สัก3 นาทีไปให้เวลา3 นาที มันต่อยไม่โดนเอ้ยเนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้ my god สแปมท่าใส่กันอย่างเดียวเลย พัดหน้ามาลูก เอาละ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 ชิเน่ โอ้โห แม่มึง มันไม่ตายคุณผู้ชม โอเค3 นาที 3 <laughs> นาทีแล้ว เดี๋ยวอีกสักนิดนึงอะสักนิดนึง สักนิดนึง โอเคโอเค ไม่รู้มันจะจบหรือเปล่าลองโหลดกันไปดูเองก็ได้นะ <laughs> ไม่ได้มีเวลาทั้งวันขนาดนั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวจบไปเดี๋ยวเราดูคู่ที่3ดีกว่า <laughs> เอาครับแล้วก็คอมเมนต์จากคุณสันติพันชนังนะเป็น DOKY เจอกับ DOKY dio k1 เจอกับ DY แล้วก็บิคาสะนะ แล้วคู่นี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคผมว่า น่าจะมันแต่ว่า dio k1 มันก็โหดอะนะ เดี๋ยวไปดูว่ามิคาสะรีวายต้องโจมตีแบบเป็น combo ให้มันแบบให้ dio k1 เนี่ยให้มันแก้ท่าไม่ได้อะเนี่ย โอ้โหแต่มัน warp ไปข้างหลังได้ว่ะ dio k1 เอาอะแต่จังหวะนี้ก็ได้อยู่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  แต่ว่ามิคาสะกับรีวายต้องหาเลือดกันนะ เอาว่ะได้อยู่ได้อยู่ ฟันไปแล้วก็หอกไฟฟ้าใส่ combo โอ้โหแต่เจอดูดเลือดจังหวะนี้โอ้โหรีวายกู แล้วมิคาสะชาร์จให้รีวายว่ะจังหวะนี้เฮ้ย ฟันไปรีวายกระดิกดาบมา โอ้โหแต่เจอ warp ไปข้างหลัง โอ้โหแล้วซิว <laughs> พอติด combo แล้วก็ยาวๆจังหวะนี้โอ้โหสวาลูโด ก็ทำได้แค่เลือดครึ่งหนึ่งนะสำหรับรีวายกับมิคาสะนะ ถ้าผมว่ามันไม่หาถ้ามันไม่หาเลือดกันผมว่ามันอาจจะมีโอกาสอะ ทำยังไงไม่ให้มันหาเลือดกันดีนะคือถึงมันจะลุมมันก็ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องหาเลือดกันแต่มันก็ได้เปรียบนิดนึงตรงที่ว่ามันจะโจมตีได้ต่อเนื่องขึ้น แล้วแบบมันจะมี moment แบบอันเนี้ยคนมีคนนึงชาร์จให้คนนึงโจมตีอะไรเงี้ย อย่างน้อยสองคนมันก็ได้เปรียบกว่าอยู่ดีอะ แต่ว่ามันก็ต้องหาเลือดกันเอาละครับจังหวะนี้รีไว ulti มาใส่โอ้โหแล้วเป็น combo ก็ เฮ้ย เลือดเกือบหมดคุณผู้ชมเอาว่ะอีกจึงเดียวอีกจึงเดียว อีกจึงเดียวอีกจึงเดียว เอาแล้วสวาลูโดไปตีใส่รีวายไม่โดนด้วย เอาฮะจังหวะนี้เหมือนรีวายเปิด buff อะไรสักอย่างที่ทำให้ตีไม่โดนไหมเนี่ย ดูดเลือดแล้วยังไงวะ โอ้โหก็กลายเป็นว่ารีวายกับมิกาสะครับที่เอาชนะ dio ไปได้ในหนึ่งในราวหนึ่ง ราวแรกเอาว่ะเอาครับ 1-1 ครับจังหวะนี้เอาครับ dio ต้องทำอะไรสักอย่างครับจังหวะนี้เอาครับ warp ข้างหลังมิกาสะแต่ว่าโจน combo รีวายมิกาสะโจมตีใส่ไปสวาลูโดมาแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีหรือเปล่าอันนี้ปามีดมา แต่ก็โดนฟันสวนไปโดยมิกาสะครับ เอาครับแล้วก็ดึง เอาละเรียบร้อยแล้วเจอ ถ้าเจอถูกบีบไปด้วยกันจังหวะนี้โอกาสตายสูงมากครับสำหรับรีวายมิกาสะนะ เอาครับแล้วโจมนี้พยายามโจมตีไปพยายามโจมตีใส่ไปโอ้โห teamwork is real ว่ะเอาว่ะมูดามูดามูดาไปเอาแต่ว่ารีวายกันได้หมดเลยแต่ว่าปามีดใส่มิกาสะไปครับสำหรับ dio แล้วรีวายต้องไปช่วยมิกาสะหรือเปล่าจังหวะนี้แต่มิกาสะต้องไปแล้วนะโอ้โหแล้วเจอเหลือรีวายกับ dio 1-1ก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าครับเจอปามีดไปจังหวะนี้โอ้โห กลายเป็นว่า dio ครับที่ก็บอยยันนะ dio บอยันมิกาสะรีวายว่ะ <laughs> โอ้โห ซาโยนาระดะ ฉีเน่ ชอบฉากจบมันเหลือเกินโอเคก็เป็น dio k1 นะที่สามารถเอาชนะมิคาสะกับรีวายไปได้นะโอ้โหก็ so close นะมิคาสะรีวายนะเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคไปดูคู่ที่4กันเลยดีกว่าคู่นี้ คัดมาเลย เอาละครับคอมเมนต์จากคุณ23พรเทพยิ้มพลายครับเป็น Ghost Final Form ครับเจอกับ dio k1 แล้วก็ริมูรูครับ Ghost นี่มี Final Form ด้วยนะเผื่อบางคนไม่รู้เป็นร่างสุดยอดของ Ghost ครับ ดูครับจังหวะนี้ ดูครับว่าจะโหดกว่าร่างธรรมดาเยอะหรือเปล่าครับดูผมม่วงเลยครับสำหรับ Ghost โอ้โหแล้วต่อยรัวใส่ dio k1 ไป เดี๋ยวนะ โอ้โหพลังมึงก็เกินไป โอ้โหแล้วหลบได้หมดด้วยริมูรุพยายามโจมตีใส่ Ghost แต่ว่านี่ครับซาวารูโดไปก็ตีมันตีไม่โดนนี่หว่า มันเหมือนมันเปิดอัตตานิยมเหรอ เอาครับ Ghost สวนมา Ghost โอ้โหชาร์จพลังมาตูม พลังเหี้ยอะไรดูไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วโจมตีใส่ริมูรุโอ้โหพ่อมึง เดี๋ยว one shot เลยเหรอ เฮ้ย one shot เลยเหรอตะกี้ ถ้าตะกี้มึงโจมตีใส่เรื่อยๆแล้วมึงไม่นับว่า one shot แล้วกันแต่ เดี๋ยวท่ามึงก็โกงไปเพื่อนเนี่ยไอ้ท่าเนี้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 ย ไอ้เหี้ยเกินไป โอ้โหก็กลายเป็นว่า Ghost Final Form ครับชนะริมูรุกับ dio k1 ไม่ได้แบบ ชิวๆเลยนะเดี๋ยวก่อนจบขอลอง Ghost ธรรมดาดิ อ่ะ Ghost ธรรมดาดูดิว่า ทำอะไรได้ไหม อยากรู้ว่ามันแบบมันห่างกันขนาดไหนมันความต่างมันขนาดไหน มา มันก็น่าจะสู้ไม่ได้ปะ เพราะแค่ dio k1 มันก็สู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมไอ้ Ghost อะ เออใช่ใช่สวาลูโดมา จะเจอป้ายบอกทางตีอีก นี่สวาลูโดใส่อีก ริมรู้ก็มีท่าเหมือนกันนะ เอ้ยแยกล่างออกมาว่ะ โอ้โหโค้ดไม่ได้ทำที่อะไรเลย ยังไงดี อะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้มันซาวารูโดแล้วมันไปก้มแล้วดิมันรู้ต่อยไม่โดน โอ้ยแค่คอมโบประสานงานมันก็ เดี๋ยวแล้วทำไมมันซาวารูโดแล้ว มันไม่ใช่ การหยุดเวลาของ dio เหรอ เอาแล้วตัวมันอยู่ข้างบนมึงไปต่อยอะไรตรงนั้นเล่า มึงต่อยเสรีไม่รู้นั่นน่ะ <laughs> เหี้ยคู่นี้มันหยุดเวลากันน่ารำคาญชิบหายเลยเหี้ย ให้มันเจอ Ghost final form มาดีแหละ โอ้ยเหี้ยอ่ะไปเพื่อน Ghost ยังไม่ตกจากพื้นเลย อันนี้แหละ อันนี้แหละของจริง ก็สรุปว่า Ghost ธรรมดาก็สู้ไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าแค่ dio k1 มันก็เคยเจอไปแล้วใช่ปะผมจำไม่ได้แล้วอะเจอกันแล้วดิ แล้วก็สู้ไม่ได้อะ เนี่ยขำอร่อยนะโอเคดูอีกสักราวแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว เอาว่ะเปลี่ยนหัวหัวเปลี่ยนสี หัวเปลี่ยนสีแล้ว โอ้โหจะเจอซาวาลูโดแล้วก็เปิดอันตีใส่เลย ตายเลยปะไม่ตายวะ ริมารุจัดการต่อ เฮ้ยแต่โกสเปิดอัตนิยมเพื่อนเฮ้ย มีโอกาสนะ มาแล้วเนี่ยหลับตาแล้วก็ลืมอย่างเงี้ยผมจำได้ เอ้ยมีโอกาสนะ แล้วเลือดเต็มด้วยคุณผู้ชม โอกาสก็เหี้ยเลย โอ้โหคอมโบ โอ้โหโยโรยโยโรย โอ้โหริมารุมึงก็ไม่ไหวละโค้ด แต่เลือดมันลดน้อยลงมากอะ สำหรับโค้ดนะ โอ้โหจะเจอเปิดอันติใส่จังหวะนี้ อย่าง เอาว่ะเอาเปิดอีกร่างนึงที่อะไรมาอีกไม่รู้เนี่ย เฮ้ยนี่มันร่าง final ปะ เอามันเปิดร่าง final ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ เอาเฮ้ย คามิฮามิฮ่า เอามันเปิดร่าง final ร่างธรรมดามันเปิดร่าง final ได้ด้วย เฮ้ยผมเพิ่งรู้ เอาชิบหายแล้ว dio กับริโมรุ โอ้โหจิบาคุเซนเซ ชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึงพวกมึงอะพวกมึงสองคนอะ โอ้โหคามิฮามิห้าใส่แต่ไม่โดนใครนะตรงนี้ โดนใครปะวะไอ้โดน dio มันโดน dio เหลือริมูรุ1-1 1-1ริมูรุ เอาแล้วมันมี stand ออกมาด้วยเว้ย ต่างคนต่างต่อยไม่โดนเว้ย เอาอะต่างคนต่างต่อยไม่โดนครับตอนนี้ มันมี buff ต่อยไม่โดนทั้งคู่อะแล้วก็ ไอ้เชี่ยกลายเป็นว่าคู่นี้มันสู้กันนานเฉย โอ้โหริมูรุ ที่มันสแปมจิบาคุเซนเซใส่รัวๆเลยอะ อ๋อฮามิฮามิห้ามันเสียงของไอ เพื่อนริมูรุดีว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันเกียร์สี่ลูฟี่วะเนี่ย ถามจริง <laughs> โอ้ my gosh เฮ้ยแต่ริมูรุเขาก็มีท่าใหญ่เหมือนกัน cutscene มาละ cutscene ไม่ไหว โอ้โห เฮ้ย โกสธรรมดามันเปลี่ยนร่างได้คุณผู้ชม มันเปลี่ยนเป็นร่าง final ได้เอาเว้ย มันต้องเปลี่ยนให้ได้ก่อนมันตายอ่ะไม่มันก็ถึงจะชนะ เอาว่ะ คามิฮามิห้าใส่โกสไปจังหวะนี้ โอ้โหมันถ้ามันเปลี่ยนไม่ทันมันก็แพ้เนาะ แล้ว combo ของ dio คือแม่งแบบก็เกินไปอ่ะ แต่เอาว่ะ มาแล้ว มาแล้ว อัตตานิยมมาก่อนครับอัตตานิยมมาก่อน เอาล่ะจังหวะนี้เลือดก็เต็มไอ้เหี้ยมีเนตวงแหวนมาด้วยชารินกัน โยโรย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  แม่งสแปมมีดจนมานาหมด เอาว่ะต่อยริมารุไปก่อน เฮ้ยเชื่อแล้วไม่มีลูกแก้วเซียนหูถีมาครับจังหวะนี้แต่ว่าโห dio แม่งเปิด ulti มา เราเอาจะช่วยโกยกันนะตรงนี้ ผมว่าเขาทำได้ เอาฮะแล้วก็โดน โอ้โหโอ้โหโดน combo ริมารุกับ dio k1 ว่ะ มุดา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  โอ้โหแล้วเปิด ulti ทีรอดปะเนี่ยไม่น่ารอดแล้วปะ ไม่น่ารอดแล้วปะ ไอ้เชี่ยยังรอด ยังรอดไอ้เชี่ยแล้วเปิดโอ้โหคาถาเดี๋ยวไม่ทันไม่ทัน ไอ้เหี้ยรอดไปเนี่ย dio k1 ต่อยไปอีก โอ้โหยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โหแต่เป็นโอ้โห combo dio k1 มันต่อเนื่องมากคุณผู้ชม ชาร์จมาจังหวะนี้ ชาร์จแล้วไงวะ ชาร์จแล้วไงวะโอ้โห dio k1 มึงต่อย combo แม่งสุดจริงวะ โอ้โหไม่ไหวครับ อ่ะยังมีคามิฮามิห้า JPG มาอีก โอ้โกดโหไม่กลายเป็นว่าคู่สุดท้ายที่ลอง พลิกมาดูแม่งเดือดนะ แม่งเดือดที่สุดเลยนะ โอ้โหก็กลายเป็นว่า dio k1 กับริมารูก็ยังเอาชนะโกดไปได้อยู่นะก็ เพิ่งรู้ว่าโกดร่างปกติมันสามารถเปลี่ยนเป็นร่าง final ได้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละผมนึกว่าต้องเลือกร่าง final ในข้างนอกเมนูอย่างเดียวโอเคก็กลายเป็นว่าจบไปสำหรับคลิปนี้นะ ไอ้ Jump Force Mugen มีเวอร์ชั่นใหม่มาหรือยังผมก็ไม่รู้นะ คือถ้ามาผมโหลดไม่ได้นะเพราะตอนนี้เน็ตผม ไม่สามารถโหลดเวอร์ชั่นใหม่ได้เพราะว่าแบบมันคงจะโหลดเป็นชาติอะ พูดตรงว่านานชิบหายถ้าผมโหลด เวอร์ชันใหม่ ไม่รู้ว่ามันมีเวอร์ชันอะไรวะตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน9ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเวอร์ชัน10มาหรือยัง แต่ว่าถ้ามาเดี๋ยวผมก็ต้องไปหา Wi-Fi หา Wi-Fi โหลดได้แหละ มาทำเป็นคอนเทนต์นะ โอเคก็ลากันไปก่อนครับเจอกันประมาณ อาทิตย์หน้าไป <laughs> เจอกันประมาณอาทิตย์หน้าครับก็สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนอาทิตย์หน้าเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าทัวร์นาเมนต์ผมว่าถ้า อยากให้ทำทัวร์นาเมนต์ไหมถ้าทัวร์นาเมนต์มันกว่าจะจบมันนานมากเลยนะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเป็นไฟตามคำบอกอีกคลิปนึงแล้วกันก่อนจะไปมวยปล้ำเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนชอบดู Mugen มากกว่าอยู่แล้วนะ ก็มวยปล้ำจะมา1ครั้ง ต่อ3อาทิตย์มั้ง3อาทิตย์อันเดี๋ยวมวยปล้ำมาแล้วมวย Mugen จะมา ต่ออาทิตย์ต่อ1ครั้ง ประมาณนั้น อาทิตย์หนึ่ง1ครั้งอาทิตย์หนึ่งอีก1ครั้ง2ครั้งติดกันแล้วก็ไปมวยปล้ำประมาณนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวลากันไปก่อนตรงนี้แล้วกันสวัสดีครับผม บ๊ายบาย